อืม จะเล่นสไลเดอร์ใส่หน้ากากดำน้ำขาดจะมาลงลงมา
เป็ดที่เป็ดไม่เจอนะ เป็ดมันเต็ม
อยากจะเลิกดำดำดำไม่ต้องโผล่หัว ขึ้นมา
แต่ว่าเอาถ่ายแล้วไปเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องแช่กลับ
แป๊บนึง
ชอบไหมชอบไหมชอบไหมส่วนสัตว์บัวปัตตาเนี้ยถามหน่อยจ้ะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยถามหน่อยจ้ะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมสองสี่ยี่สิบสี่สามห้าศูนย์ร้อยกว่าบาทชอบไหมชอบไหมชอบไหม
ไกเลอร์สไลเดอร์ รอถ่ายอยู่
แล้ว แต่มันทำตัวลอยไปน้ำเดี๋ยวให้ถ่ายอีกที นะ
เอาเลยดำ
ไม่ตัวไม่ตัวไม่
ไกเลอร์ไปสไลเดอร์ค่ะค่ะจะมาลง ตรงไหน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  ไกเลอร์หยิบท่อมาเดี๋ยวไปจะโยนให้ไกเลอร์เก็บ ไกเลอร์สไลเดอร์ค่ะจะมาลงมา
เอาเอาเอาเป็ดมากำบัง
แกเลิกไปสไลเดอร์ เสียงอะไรวะ แกเลิกงมไปเก็บท่อนะเดี๋ยวจะโยน แกเลิกเอาท่อมาเดี๋ยวจะโยน แกเลิก แกเลิก
อ่ะ เยอะไหม
อยู่งี้แกเลิกเก็บ
โดนทำไมไม่ไม่เก็บแล้วขี้เกียจจะว่ายน้ำ
แล้วตัวอันตัวอันเอาไปซ่อน แกเลิกแล้วให้แกเลิกงม
ไอ้เสือส่วน มาดูอะไรมาดูอะไรจะทำอะไรอยู่
แกเลิกดำไปเลย ดำคว่ำคว่ำเป็ด
เมื่อคืนเราไม่ได้เอาเอาเอาเสื้อขึ้นเนาะ มันลอยอยู่ในน้ำ
ต้องเอาซื้อขึ้นด้วย ก่อไว้ให้เขาอ่ะ มึง แกเลิกคาสมัด ไม่ใช่คาสมัดสไลเดอร์ ตัดใส่ด้วยกัน ในเอฟเฟกต์คัดไม่มี แต่กูตัดตรงช่อง ก็แต่งตัดได้อีก สามารถทำได้ เกลเลอร์สไลเดอร์คาสมัดลงมาติด
ไอ้สวนสไลเดอร์เลยไหม ไอ้สวนสไลเดอร์ลงมาไหม
เกลเลอร์สไลเดอร์ลงลงมาคาคาคาสมัด ลงมา
อาบน้ำ
จะเลิกท่อมาเพชรจะเก็บเข้ากระเป๋าแล้ว แว่นก็ใส่ได้ แต่ท่อเก็บแล้ว
มาได้ไง
ไม่รู้จะเลิกสไลเดอร์ลงมาหน่อย เพชรถ่าย ตามถ่ายติดเลย เอาได้เอาได้ประมาณหนึ่งยี่สิบวิของวิดีโอสไลเดอร์ จะเลิกไปไปสไลเดอร์
เป็นมาแล้ว
อืม ส่วนลบ มาเลย คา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 ตมาสิ เอารอถ่ายอยู่เนี่ย จะ
เอาเป็ดป่ะ
จะ จะเริ่มมา จะได้ถ่ายแนวแนวตรง
เดี๋ยวจะดำไปดูใต้น้ำว่าพื้นลงมาถึงป่ะนะ
เป็ดมันบังอ่ะ ไอเป็ด
เรียนแบบมันเก่งเลย เรียนแบบมันเก่ง
วันนี้ตากล้องมาอีกหนึ่ง <laughs> ช่างภาพมาอีกหนึ่งแล้ว
ของกูเข้ารอบคนสุดท้าย
ไปดำน้ำ
จะเลิก ต้องนั่งตรงไหนไม่ให้มันเปียก
เอ๊ะขาอาชีขึ้นน้ำเยอะไหม
ฮะ
ขาขาอาชีขึ้นน้ำเยอะมากไหม
ไม่ไม่เลย
ขายถึงเมื่อไหร่ละขายไปลงเมื่อไหร่ละ
อืม
แล้วแต่เอาขาชี้ตรงๆ
จะเลิกดำ
เอาเอาขาชี้นะ
ขึ้น ช่างภาพมีมีสองคนหายไปแล้วหนึ่ง เดี๋ยวอามีน ไม่ทำงานเลยนะ ช่างภาพ นี่ไงมาแล้วมาแล้ว <laughs> มาแล้ววิ่งวิ่งมาแล้ว
เดี๋ยวต้องถ่ายที่นะถ่ายเยอะนะ
อืมแกเลิกครับแกเลิกทำเหมือนเหมือน ไม่ชี้เลย อามีนมีอันนี้ปะ มีอะไรกินมั่งอะไร เดี๋ยวแอบถ่ายตรงนี้กัน ช่างภาพทำงาน เดี๋ยวลืมของอีก กระเป๋าตังค์ เป็นเพลงไหมครับเพลงแบบช้าๆ
ขอเสียงแม่บุษบาสาวเชียงใหม่หน่อยจ้า ช่วยกัน ให้เขาเด่นให้เขาโดนเสร็จแล้วก็ส่งเรือไทยเขาในฝันเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่ลินไหล
ปิดทำไมอ่ะ
วันนี้เราเมนูอะไรดีคะ
จะฟังเพลงอะไร อย่าบอกนะจะฟังยำใยกันอะ ประทัดจะเปลี่ยนให้
ของม้าเหรอ
เปลี่ยนเพลงทุ่ง ฟังเพลงนี้ไหม
ส่งแรงใจให้เป็นเพลง ส่งแรงใจให้เป็นเพลง
เป็นเพลง จะเลิกเอาแว่นมาเอาท่อมาไปจะเก็บแล้ว ส่งมา ส่งท่อมาตั้งเดี๋ยวนี้ ไม่เอาไปถ่ายคลิปอยู่ โอเค ไปแล้วบ๊ายบาย